ในภาพครับคุณผู้ชมครับก็เป็นภาพที่ เราได้เห็นศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายนะครับด้านหลังก็เป็นรูปของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงนะครับวัดพระธรรมกาย จากที่เราได้ดูรับชมคลิปของคุณองค์อาจธรรมนิธานะครับโฆษกคณะศิษยานุศิษย์พระธรรมกายได้กล่าวนะครับว่าต้องขอบพระคุณนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญที่โอนทั้งปัจจัยผ่านระบบทำบุญบริจาคออนไลน์มาก็ดีหรือส่งเป็นวัตถุดิบข้าวสารอาหารแห้งนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีทั้งข้าวสารอาหารสดอาหารแห้งนะครับมาถวายเป็นสังฆทานที่ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายอย่างตลอดต่อเนื่องเลย โดยพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญนะครับได้นำอาหารสดอาหารแห้งอาทิข้าวสารปลากระป๋องนะครับอาหารกระป๋อง เครื่องปรุงทุกประเภทครับแล้วก็รวมไปถึงกาแฟโอวัลตินนะครับเส้นหมี่วุ้นเส้นขนมอบกรอบโอ้ต่างๆมากมายรวมไปถึงผลไม้นะครับผักสดต่างๆนะครับก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วย โดยสำหรับนะครับที่โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายนะครับก็จะใช้เป็นสถานที่ในการบริหารจัดการภายในวัดพระธรรมกายจะไปทั้งสนับสนุนงานสาธารณสงเคราะห์นะครับสนับสนุนงานบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 นะครับให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกัน โดยพระนิวัฒน์ยติวัฒโนนะครับหัวหน้ากองผลิตอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มนะครับปานะคลังเสบียงฝ่ายโภชนาการครับก็จะเป็นผู้แทนคณะสงฆ์ในการรับมอบจากคณะท่านเจ้าภาพสาธุชนผู้ใจบุญนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่วัดพระธรรมกายนะครับก็สามารถใช้บริษัทขนส่งต่างๆนะครับส่งมาที่ช่องทางนี้ได้เลยครับโดยจ่าหน้านะครับว่าพระนิวัฒน์ยติวัฒโนครับ ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย 23/2 นะครับหมู่ 7 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ รหัสไปรษณีย์นะครับคุณผู้ชมจดดีๆนะครับ 12120 ครับหรือสามารถร่วมบุญได้นะครับผ่านทางธนาคารกรุงไทยที่ปรากฏในหน้าจอนะครับก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ขึ้นในหน้าจอเมื่อสักครู่ และสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับในการส่งวัตถุดิบข้าวสารอาหารแห้งก็สามารถร่วมบุญออนไลน์ได้ครับโดยเข้าไปโอนนะครับที่ชื่อบัญชีของวัดพระธรรมกายเลขที่บัญชีครับ 152-1-20208-7 ธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดไทยหรือจะทำบุญผ่านระบบบริจาคออนไลน์ได้นะครับตาม URL ที่ปรากฏในหน้าจอเลยคือ https://donate.dkcmain.org เพราะว่าถ้าเกิดเราทำบุญผ่านระบบบริจาคออนไลน์นะครับก็จะได้ใบอนุโมทนาบัตรมาทันทีสำหรับท่านใดที่ทำไม่เป็นนะครับสามารถเข้าไปที่ Line Application ก็ได้โดย add Line ID นะครับก็คือ at นะครับ at แล้วก็ donate นะครับ donate ครับแล้วก็ online online นะครับซึ่งก็จะเป็น Line ID นะครับสำหรับ เป็นเหมือนคลินิกนะครับสอนให้เรานั้นทำบุญบริจาคออนไลน์เป็นส่วนที่อยู่นะครับปรากฏที่หน้าจอทางด้านฝั่ง ขวามือใช่ไหมครับขวามือของรณกรขวามือของคุณผู้ชมนะครับก็สามารถ capture หน้าจอตอนนี้นะครับแล้วก็สามารถส่งวัตถุดิบข้าวสารอาหารแห้งมาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับที่อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับมาร่วมกันส่งแรงใจแรงปัจจัยนะครับร่วมด้วยช่วยกันเป็นสาธารณสงเคราะห์แล้วก็ยังเป็นสังฆทานด้วยนะครับ